สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ Channel Big Way I am นะครับ วันนี้ก็จะมาตกแต่งห้องใหม่นะครับ เนื่องจากห้องผมเนี่ยมันเป็นสีขาวล้วนผมอยากให้มันมีมิติมากขึ้น ผมก็เลยซื้ออุปกรณ์เพื่อมาตกแต่งห้องนะครับ คือข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นวอลเปเปอร์เป็นรูปอิฐสีขาวนะครับ แต่ตรงมุมทำงานเนี่ยมันจะเป็น เป็นปูนขาวๆเหมือนกัน เป็นทาสีเฉยๆคราวนี้อยากเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำๆก็เลยไปซื้อ ไอ้นี่มา โฟม ให้เหมือนห้องเก็บเสียงนะครับ พอดีเผื่อ อาจจะทำคลิปร้องเพลงหรือเล่นเกมอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยมานี่ เดี๋ยวนี้เราจะลองมาติดดูนะครับ ไม่รู้จะสวยไหมหรือว่าจะสำเร็จไหม ติดตามได้เลยครับ ก็วิธี วิธีการติดง่ายๆครับก็คือเราต้องไปซื้อสเปรย์เนี่ย สเปรย์กาวมันจะทำให้ทุกอย่าง เป็นกาวครับ ฉีดกับโฟมเนี่ย พอฉีดปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นสีขาวๆนะ พอเราฉีดปุ๊บเราก็เอามาแปะได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ผมแปะไปอันนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะแปะต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ง่ายแล้วแค่ ถ้าอยากให้มันดีต้องทำความสะอาดโฟมเราก่อนนะครับ นี่ผมซื้อมาหลายวันแล้ว แต่ไม่ได้ทำสักทีเลย ครับ เดี๋ยว นะครับ เราติดไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำสตูดิโอร้องเพลง ร้องเพลงไปเลย ร้องเพลงแบบรักก็คือรัก หลงก็คือหลง เนี่ยร้องอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นคลิป อย่างนี้ได้ไหม นะครับ เราทำต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ ราคานะครับ ราคาก็อยู่ประมาณที่ เท่าไหร่อ่ะ อันตกประมาณอันละสองร้อยบาท มันขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนนะครับ ก็ประมาณครึ่งเมตร นี่มันก็ได้อย่างนี้ ผมก็ซื้อมาประมาณสองแพ็คก็สิบอัน เดี๋ยวจะคือจะติดให้ประมาณนี้ก่อน ลองดูก่อน ถ้าดีก็เดี๋ยวจะลองสั่งมาเพิ่ม แต่ผมลองคำนวณปริมาณแล้วแหละมันก็ สองพัน บาทก็ได้อยู่แค่ติดแค่ตรงนี้แหละครับ แค่ไปทำต่อกันครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จ ผมน่าต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ ยังเหลือข้างบนอีกหน่อยนึง เดี๋ยวให้ซูมเข้าไปใกล้ แล้วยังมันยังเหลือพวกขอบครับเหลือขอบ แล้วก็ด้านบน นี่เหลือด้านบนนี่หน่อย นะครับเหลือด้านบนอีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วไม่น่ามีปัญหา คราวนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็อาจจะประมาณแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมทำต่อเสร็จยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงพบใหม่ครั้งหน้ากับ Channel Big Way I am นะครับว่าจะมาทำอะไรกันอีกนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย